พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ๋อทั่วนี่สิแซมนี่เนาะในนี่เนาะ
ครับ ทั้งหมดนี่เกือบยี่สิบห้าไร่ครับ แต่ว่าเพิ่นแบ่งเป็นเป็นสามสามสามคน
อืม สามคนนี่แบ่งกันพี่น้องอ๋อ
ครับส่วนนี้ของของของป้าฝั่งนั้นเราบ่ทันมาเฮ็ด
อืม
อันนี้ของแฟนผมแล้วก็ของลุงฝั่งนั้น
อ๋อแต่ว่าของเจ้าของที่ปรับมานี่คือยี่สิบห้าไร่
เพิ่นมาลง ครับแต่ทั้งหมดนี่ครับทั้งรอบนี่หมดเลยนี่ครับยี่สิบห้าไร่แต่เฮ็ดอีหลีอยู่ประมาณเกือบสิบสิบกว่าไร่นี่แหละครับ
ยี่สิบห้าไร่อืม เฉพาะอันนี้คือที่ที่เฮ็ดเห็นเฮ็ดอยู่ตลอดนี่คือของของกาญจนาแม่นบ่อืมเราปลูกมาสามปีแล้วที่เปลี่ยนมา
ครับ ครับผม
มีอิหยังแหน่คะที่เฮ็ดอยู่เด้อ
การหลักๆก็ตอนนี้ก็มีข่า
อืม
เริ่มเริ่มต้นจากข่า ข่าแล้วก็อ่าปลูกคืออิหยังที่ที่ที่กินได้ก็ปลูกหมดนะครับ
อ๋อ อืมข่านี่มีพันธุ์หยังแหน่คะที่เฮ็ดไป
อันนี้มีข่าใหญ่แล้วก็
ข่าใหญ่
โซนหลังท้ายสุดก็เป็นข่าขายหัวไหมครับ
ข่าที่
ย่างไปเบิ่งก็ได้ครับ
ค่ะค่ะพาไปเบิ่งแหน่
อันนี้ก็
มีเบอร์โทรบ่คะ
มีแม่นเบอร์ขอเบอร์โทรไว้แหน่
เอาเบอร์ให้จ้า
เบอร์เบอร์แฟนผมหรือเบอร์ผมครับ เบอร์
เอาเอาเบอร์ผู้ไผก็ได้ค่ะติดต่อเอาแฟน
เอาเบอร์
อ๋อ
ก็ได้
ศูนย์แปดเก้าครับ
ค่ะ
แปดแปดหก
ค่ะ
ห้าสองสี่สี่ครับ
อันนี้เป็นข่าพันธุ์หยังคะนี่
อันนี้ค่าค่าค่าใหญ่บ้านเฮานี่แหละครับ
อ๋อข่าที่ข่าแกงนี่แม่นบ่
ครับขุดหัวอ่อนขาย
อ๋อพืชอยู่ในนี่มีความหลากหลายประมาณจักชนิดค่ะที่ปลูกนี่ได้นับบ่
ก็บ่บ่ได้เช็กปานใดครับก็คือสิบขึ้นอยู่นะครับ
ฮะ
ผมว่าสิบขึ้นอยู่
เกินเกินอยู่เนาะ
ครับผม
เออแล้วพันธุ์ต่างๆนี่ได้มาแต่ไส
ก็พันธุ์นี่ก็คือพื้นบ้านก็คือเอานำชาวบ้านในหมู่บ้านขอซื้อเพิ่นแล้วก็มาขยายเอาไหมครับ
เออ อืมอืม อ๋อ
แล้วก็แปลงพู้นเป็นข่าตาแดง เขาสิขุดไปตลาดทุกมื้อครับ
อืมข่าตาแดง ข่าตาแดงที่เขาเอาไปลวกเอ่อที่เอาไปลวกนั่นแม่นบ่คะ
ข่าแดง ครับ ไปไปเบิ่งไปย่างเบิ่งให้เบิ่งข่าก่อน
อ๋อ อันนี้ข่าตัวนี้มันตั้งใหญ่จั่งซี้เองบ่คะนี่
ครับข่าใหญ่ครับบ้านเราเอิ้นข่าใหญ่
อ๋ออันนี้ส่วนมากสิ
หัวอ่อน
ขุดขายเป็นอ๋อเอาหน่ออ่อนไปขาย
ครับหน่ออ่อนล่ะคือ
อืม
กินหน่ออ่อน
อืม
มันเทศบ่คะได้ผลดีบ่
อันนี้เป็นมันมันมันเทศสีม่วงสีเหลืองสีอันนี้ชมพูเขานะครับ เขาได้มาจากไปเบิ่งงานเกษตรอีกที
อ๋อ อันนี้จะเก็บไว้บ่คะนี่
อืม
ก็คือที่ที่โลแล้วก็คือเก็บพันธุ์ออกมาสิไปใส่แปลงทางพู้นอีก
อ๋อ อ๋อ ญาติบ่
อืม
วันนี้สิลงหมกทั่วเท่า
<coughs> ครับลงตัวก่อน
เออหม้องนี้สิเอาบักถั่วดินมาใส่เออลงข่าแล้วก็แซมไว้ตลอด
อืม อันนี้ก็เป็นข่าตาแดงครับทั้งที
คาลิงเหรอครับ
อืมข่าตาแดงก็คือข่าลิง
เออคาลิง นอหน่อยดกหลาย
ดูดิ <laughs> อันนี้ด้วยแกปลูกไอ้นั่นใช่ไหมอันนี้คืออั่นเพกานี่เตี้ยบ่คะหมากลิ้นฟ้าเตี้ยติ
อันนี้เพกาเตี้ยครับ เขาบอกตอนแรก
เออ มันติดดีบ่สังเกตเบิ่ง
แต่ไปมาๆมันเลื่อยหัวแล้ว
มันสูงแล้ว <laughs> อ๋อแต่ว่ามันติดติดดีบ่คะนี่
จากเตี้ยของมันอหย่างบุ
นี่คาลิงดิ
ก็ใช่อยู่ครับ
อืม
โอ้นอนหลายครับเนาะ
อ๋อนี่คาลิง
อันนี้ครับ เขาเพิ่ง
อืม
เป็นตลาดครับ
เพิ่งออกนอนบ่
อ๋อนาต่อยแล้ว
อันนี้ได้เก็บไปนี่
แต่ก็คือขุดทุกมื้อเลยครับเนี่ย
โอเค
อืม
ก็คือ
ใส่เบิ้งหัวมันดู
มื้อมื้อหนึ่งสิมีรายได้ประมาณเท่าใดเอาลองขุดเบิ่งพี่ทุน
แล้วก็เอาออกเอา
เอาขุดหัวมึง
ลองขุดเบิ่งมื้อหนึ่งอั่นเอาไปตลาดรายได้ประมาณเท่าใดคะแต่ละมื้อ
ก็ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าของเราหลายไหมครับ
เฉเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะคะ
ก็ ก็หกเจ็ดร้อยได้อยู่ครับ
โอ้โอ้เลิศเลิศ
ประมาณ
มีคนมาแบ่งขายบ่นี่ซื้อแนวพันธุ์บ่
อัน
อืม
ก็มีคนถามซื้อสิไปเฮ็ดไอ้เป็นอันน้ำพริกไหมครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยว่าเออจะจะฟ้าวต่ออันนี้ก็สิ
อืม
เราเวลาเรา
ขยายออก
อ๋อมันต้องเกี่ยวออกเรื่อยแม่นบ่ครับ
สิเลือกขุดไปขายเราเลือกจั่งใดคะเราเบิ่งจั่งใด
อันนี้ครับ
เวลาเราสิเลือกเอาไปขายเราขุดเลือกจั่งใด
อ๋อก็คือพวกเบิ่งพวกไอ้หน่ออ่อนๆนี่
หน่อ อ่อนอ่อนตรงนั้นน่ะเนาะอืม
ครับ
โอ้ใช้เวลาขุดเติบเนาะ
การเขาก็สิขุดเขาสิมีฝีมือแล้วเขาก็สิแป๊บเดียวอะครับแฟนผม
อืม อืม ส่วนมากผู้ใดเฮ็ดคะนี่อยู่ในสวนนี่
ก็คือผมสิเป็นฝ่ายน้ำกับหญ้า
อืมผู้ขายนี่เป็นผู้เมียหา
<laughs>
ครับเมีย
คัดอืม
น้ำกับหญ้าติ
น้ำกับหญ้า <laughs> ฝ่ายน้ำกับหญ้านั่น
อืม
เออโอเค
โอ้นี่ขายอยู่นี่
แบบนี้ก็จะออกไปอ๋อ
นี่ครับ
เอาเอาจังสี่เล่นบ่นี่
ก็คือไปล้างแล้วก็ตัดรากแหน่หน่อย
ไหนดูซิ อ่ะพี่ทุน อ๋อเอาแบบนั้นนะ
อืม
บ่ครับ
ล้าง
บ่เหลียวแต่งออกไปเรื่อยนี่เห็นบ่แต่งกอ
ล้างแล้วก็แต่งออกตัดเออตัดรากออก
ตรงนี้คันมันกอใหญ่ก็ตัดออกแต่
เกี่ยวออก
บัดนี้
มันก็เหลือ
ยามขายนี่ขายจั่งใดคะสิบบาท
อ่า
จักหัว
หรือว่าเป็นกิโล
สิบบาทก็ประมาณห้าหกหัวนี่แหละครับ
เราเฮ็ดสำเร็จไปเลยแม่นบ่อืม
หกหัวสิบบาท
ครับห้าหกหัว
ถือหัวละสองบาทดีกว่ามันอีก
อืม อืมอืม
โอ้สุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็ยังปลูกข้าวโพดเสริมแล้วทางพู้นเป็นเป็นกล้วยเป็นแก้วมังกร
นะ เตรียม คักคัก
แต่มันผม
เป็นหยังแหน่คือหลายทั้งทั้ง
ก็คือเริ่มแรกมาผมลงแก้วมังกร ทีนี้ผมดูแลทันได้ทั่วถึง
อ๋อค่ะ
ก็เลยค่อยค่อยเฮ็ดไป
อืมอืมมีจักหน่อยถ้ามาอยู่บ้านนี่ก็แฮ่งแต่สิดีเดะเป็นตาอยู่คักบ้าน
ครับก็คือแบบเฮ็ดแล้วก็คือสิลงเลยไหมครับ
อันนี้มื้อใดนี่เออแต่ยกแต่โดนไปคะนี่
หว่างเดือนมีนาครับ มีนาเมษา
อ๋อก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่นบ่อืมโอ้น่าอยู่ดี
แปลงนั้นก็สิว่าสิเฮ็ดว่าสิลงข้าว
ข้างหน้านั่นแม่นบ่คะมันสิลุ่มแม่นบ่ให้น้ำได้เดะเนาะหม้องหั้นเนาะ
ครับสิลงอ้อยสิลงข้าวไป ครับเพราะว่าผมเดินน้ำมาฮอดพี้แล้ว
โอ้
ผมเดินน้ำฮอดท้ายสวนหมดแล้ว
อืมน้ำนี่ได้ใช้น้ำจากไสคะ
อ่า มี submerse ครับ มี submerse อยู่ตรงไม้ต้นผักเกษตร
อ๋อจากน้ำใต้ดินแม่นบ่น้ำบาดาล
ขึ้นถังนี่
อ๋อ
ขึ้นจักถัง
อ่า เออบ่อันนี้ที่แรกว่าขึ้นในถังหดคาที่แรกทีนี้ผมเซาใช้แล้ว
อืม
บัดนี้มันมีน้ำประปาเข้ามานำ
อายุหลายปานใดแล้วนี่เจ้าของสวนนี่
สี่สิบสองครับย่างสี่สิบสาม
ตั้งแต่ก่อนนี่เฮ็ดอิหยังอยู่หรือว่าเฮ็ดมาแต่จั่งซี้แต่เก่า
เฮ็ดเฮ็ดงานโรงงานแหละครับ
อ๋องานโรงงานแล้วเป็นหยังคืออยากมาเฮ็ดเกษตรบัดนี้
ครับ บัดนี้แฟนผมเขาว่ายายบ่มีหมู่อยู่นำ
อ๋อ
เขาอยู่บ้านผู้เดียว
มีธุระ
เออ
เทิงเขาปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบัญชี
อืม อืม
เขาก็เลยอยากมาเฮ็ดสวน
อืมมาเฮ็ดสวนเป็นจั่งใด
เฮ็ดบัญชีแล้วปวดหัว
เขาบอกว่าเจ้านาย
เป็นจั่งใดดี
เจ้านายบีบติ
จะให้ด่าดูคะแนน
เจ้านายด่าดู
ดี <laughs> ดีกว่าเก่าบ่เปลี่ยนแล้ว
เขาก็ดีครับแต่ผมก็เมื่อยคือเก่า
ดี
เขาดี
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นอ๋ออันนี้สิปรับเอากล้วยมาลงแม่นบ่คะนี่
ไป ครับผมสิลงกล้วยแล้วก็ลงเป็นไอ้นี่
อืม
กับแปลงนั้นผมก็เพิ่งลง ไอ้ลงบักนาว
อืม
บักนาวกับอ่ามัลเบอร์รี่
อ๋อมัลเบอร์รี่อ๋อ
อันนี้แปลงนี่กำลังสิซ่อมแซมมันใหม่ตัดหญ้าเมื่อวาน
อืม อืม อันเฮ็ดได้ส่ำนี้นี่ท่าน
อันนี้ก็เป็นปลาครับขุดลองลองเลี้ยงปลาเบิ่ง
อ๋อเลี้ยงปลาเอาซุอย่างเลยตัวนี้
ครับ อันนี้น้ำครับแหล่งน้ำ
น้ำใต้ดินขุดลงไปลึกบ่ มีอันนี้พร้อมติ
นะครับ
นี่แหม
ไอ้ไอ้คืออันยังก็เขาสั่งมาจากใต้ครับครับ
ผักกูดนะเออ
สั่งมาจากใต้ลองเบิ่ง
เออ
พอดีมันใกล้น้ำครับเขาก็เลย
เห็นแต่อยู่เมืองเลยล่ะเวลาไปอั่นป่ายางเขาเจ้าเก็บ
บัดนี้ตัวนี้เป็นข่าไอ้ตะไคร้
อืม
ตะไคร้แบบว่าเห็นปานใดแล้วครับมันบ่ติด
อืม โอ้
อันนี้เป็นผักสวนครัวโซนนั้นเขาปลูกไปแซมไปตลาดไป
มีมีตะไคร้ตะไคร้นี่ขายจั่งใดคะ
ก็
ส่งเพิ่นติ เพิ่นสั่งมาแม่นบ่
ส่งเพิ่นครับแล้วก็นั่งคอนไอ้นั่นไว้โลละสิบบาท
อืม เพิ่นเพิ่นสิมารับเอาอยู่นี่หรือเราเอาไปให้เพิ่น
เพิ่นสิมารับนี่แหละครับเราตัดไปตากเพิ่น
อืม บ่ได้ขายใบแม่นบ่ขายแต่หัวแม่นบ่
ก็คันมี เอาก็ขายครับ
<laughs> บริษัทยากันยุงเขาซื้ออยู่เดะค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราดีลกับเขาได้อาจสิได้นั่น อันเฮ็ดได้ส่ำนี้นั่นทันได้พอใจไปนี่
บ่
เอ้า <laughs> ปานใดจั่งสิพอใจ
มัน มันทันได้แบบว่า มันรายได้มันทันได้วนปานใดแหมครับ คือลักษณะว่าต้อง
บ่ทันได้วนนี่หมายถึงว่าจั่งใด
ก็คือเป็นมื้อเป็นอาทิตย์เป็นจั่งซี้แหมครับ คือคืออยากได้แบบนั้นแหมรายเดือนรายวัน
อา อ๋อรายได้ใหญ่ๆยังบ่ทันได้ได้
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็คือส่วนมากมันห่างๆนะครับ
อา ปานใดจั่งสิได้ ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วในความรู้สึกเจ้าของที่ตั้งไว้
ก็ได้เลย เลยห้าสิบแล้วล่ะ
เลยห้าสิบแล้วเนาะเออ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญคือว่า คืออยากเฮ็ด อ่า เกี่ยวกับพวกไอ้น้ำให้มันได้ก่อน
อืม
คือผมอยากวางระบบน้ำให้มันดีสุดก่อน แล้วก็เราอยากปลูกหยังจั่งซี้ น้ำก็คือเราหยิบใส่ใกล้ใกล้ได้เลยไหมครับ
อืม ค่ะๆ
คือเรื่องของเรื่องคือว่า
อืม
ก็คือว่าเกษตรพวกเนี้ย มันขึ้นอยู่กับว่า ปัจจัยหลักก็คือน้ำ
อืมน้ำ อืม
ถ้า ถ้าเจ้าสิไปเบิ่งงานไสก็ช่าง คันน้ำเจ้าบ่ได้ก็มีค่าเป็นศูนย์คือเก่า
อืมๆๆ
พวกไอ้หาความรู้ต่างต่างอะผมก็ยอมรับอยู่ แต่ว่าส่วนหลักหลักก็คือเราต้อง เราต้องเฮ็ดของเราก่อนไหมครับ
อืม พื้นฐานถ้าเราสิเฮ็ดให้มันแน่นก่อนอืม
ครับพื้นฐานก็คือระบบเรื่องน้ำก่อน
อืม
แต่ว่าคือปัญหานี่คือว่าหนึ่งก็คือผมยัง
แต่ก็เห็นวางไว้หลายค่อนข้างสิเต็มไปหมดแล้วเดะค่ะ
ก็คือมันทันได้หมดไหมครับ
รึจั่งใด
แปลงนี้ยังยังอยู่
อืม
ที่ตอนนี้แปลงนี้มา มา มาเบิ่งหัวข่าจักหน่อย ข่าที่ขายหัวครับ เพิ่นสิมาเอามื้อนี้ล่ะ
อ๋อ ขุด สิขุดไปเรื่อยๆแบบนี้แม่นบ่นี่
ขุดไปตันหนึ่งแล้วครับ เพิ่นมาเอาไปสี่ร้อยแล้ว
อ๋อ ขายเป็นกิโลแม่นบ่
ครับ
โลละจักบาทคะ
อ่า โลละสิบสองบาท
อืม ตันหนึ่ง
ทีนี้ผมกำลังสิเก็บใบ เก็บใบเก็บส่วนเศษมันไหมครับ
อืม
บัดนี้พี่เขาเจ้าอยู่สารคามเพิ่นว่าเฮ็ดให้อ้ายเด้อ เฮ็ดข่าตากแห้ง
อืม
แล้วก็เลาสิรับซื้อตันละหกหมื่น
ข่าตากแห้งนี่คือเฮ็ดจั่งใด
ก็คือเราสับไหมครับ สับตากให้เพิ่น
สับ ใบต่างต่างนี่นะ
ครับ แล้วคือเศษพวกเศษพวกนี้
เอ่อเพิ่นเอาแต่หัวมันเถาะ
ทุกอย่างครับ เป็นใบ เป็นลำต้น เป็นหยังซี้
อ๋อ แต่อันนี้อันที่เก็บกองไว้นี่คือหยังคะนี่
อันนี้ครับหัวข่าที่ขาย
อ๋อเพิ่นสิมาเอาเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเป็น
เอ่อ เขาโรงงาน เอ่อ ไอ้พวกไอ้พริกแกง แล้วก็เครื่องปรุงมาม่าไหมครับ
อ๋อ อ๋อเขาเขาสิมาเอาตัวนี้แต่ว่าใบพวกนี้เขาสิเป็นเศษอยู่ในนี้
ครับ เป็นเศษแล้วปุ๊บผมสิเก็บแล้วสับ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 ตากแห้ง
สับ ตากแห้งอ๋อเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เฮ็ดยากันยุงนั่นล่ะครับ
อ๋อ
เป็นเชื้อยากันยุงแม่นบ่
มันก็มีกลิ่นเออๆๆๆโอ้กับส่วนมากสิเห็นตั้งแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดตะไคร้แต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดเป็นข่าเนาะ
ก็คือเพิ่นว่าตะไคร้ก็ได้ ข่าก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ โอเคโอเค
ใช่ครับ ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ไผ่ผม
ค่ะ
เอาไว้ถ้าเป็นไอ้นี่
อืม
ผมบ่เลยบ่ใส่น้ำ
อืม
ว่าสิเฮ็ดให้มันออกนอกฤดูมันก็ยาก
นอกฤดู อืมค่ะค่ะ
เพราะน้ำผมมัน
โอ้
มันใช้เก่า
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า สำเร็จหลายเติบแล้วเนาะค่ะขนาดเราแต่มาเฮ็ดสามปี